กำไรเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่ 1 เครื่องรางมงคลแห่งปีเนื่องในวันไหว้ครู กูรูปูนิมา 2013 กำไรเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่ 1 จัดทำโดยกูรูจีดร.ไมล์ปลุกเสกข้ามปีตั้งแต่ปี 2012 ถึง 2013 ครบ 12 เดือนเสก 7 วาระ ปลุกเสกในพิธีเข้มแบบฮินดูโบราณ จัดสร้างด้วยทองเหลืองลมดำแบบโบราณ ปลุกเสกอย่างเข้มขลังที่เมืองซิเมราประเทศอินเดีย โดยคณะพราหมณ์เรืองเวท เครื่องรางนำโชคนี้จัดสร้างโดยกูรูจีดร.ไมล์ เครื่องรางมงคลกำไรเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่ 1 เก่ง รวย เฮง สมบูรณ์ ดึงดูดสรรพสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาสู่ชีวิต เหมือนมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล ทั้งการงาน การเงิน การเรียน การศึกษา ความรัก ครอบครัว ธุรกิจการค้า จะเกิดผลกำไรไม่ขาดทุน สนใจสั่งเช่าบูชาทำบุญได้ในราคา 599 บาท ท่านจะได้รับแจกบทสวดมันตรามหาบำบัด บูชาพร้อมรูปถ่ายเข้มขลังของมหาเทพ องค์ประธานของมูลนิธิโอมเทวาลัย และถ่ายรูปกูรูจีดร.ไมล์พร้อมลายเซ็นกำกับทุกชิ้น กำไรเศรษฐีมหาเฮงรุ่น 1 สั่งจองได้ทางสถานีช่อง 8 ทีวีพูดได้แต่เพียงแห่งเดียว รีบด่วนเพราะมีจำนวนจำกัดเพียง 5,000 วงเท่านั้น สนใจสอบถามรายละเอียดและสั่งจองได้ที่ 0898761129
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะของรายการ Yes or No ค่ะในช่วงของ L0VE TRAROT นะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินสุขภาพนะคะว่าในสัปดาห์หน้าของคนทั้ง 7 วันจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เริ่มกันนะคะจากคนที่เกิดวันจันทร์กันก่อนเลยค่ะ มาดูด้านการงานและการเงินของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
การงานและการเงินของคนที่เกิดวันจันทร์ออกไพ่แฮงแมนนะครับสถานการณ์เรื่องของเอาการงานนะครับตอนนี้อาจจะมีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเรื่องการสภาวะการเบื่อเซ็งๆเรื่องของหน้าที่การงานไม่ประสบความสำเร็จอาจจะโดนเอาเปรียบหรือสถานะอันทำงานแล้วไม่ได้ดั่งใจนะฮะตอนนี้ต้องให้เรามาระวังเรื่องของหน้าที่การงานการลงทุนช่วงนี้ยังไม่เหมาะสมเพราะสิ่งที่เรารู้ที่เราเห็นอาจจะรู้ไปในทางที่ผิดที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะแก่การลงทุนการเงินตอนนี้อาจจะมีการติดขัดเกิดขึ้นมีสถานะรายจ่ายมากกว่ารายรับสถานการณ์ตอนนี้อยากจะได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ก็อย่าเพิ่งซื้อแล้วกันสถานการณ์มันจะทำให้วุฒิภาวะเรื่องของการเป็นอยู่ของเรามีปัญหาเกิดขึ้นได้การลงทุนช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดาวนะครับถือว่ายังลงทุนไม่ได้แต่ถ้าลงทุนไปแล้วสถานการณ์ต้องรอในสัปดาห์ต่อๆไปพูดง่ายๆว่าภายใน7วันในสัปดาห์หน้าทั้งการงานและการเงินต้องเฝ้าระวังนิดนึงเดี๋ยวอาจารย์จะหาหนทางการปรับเปลี่ยนให้อีกทีหนึ่งนะครับผม
ค่ะ ค่ะถัดมานะคะมาดูในด้านสุขภาพของคนที่เกิดวันจันทร์กันบ้างว่าในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
สุขภาพออกไพ่ The Empress นะครับบ่งบอกถึงสถานะการกินการเป็นอยู่ค่อนข้างที่จะดีนะครับต้องควบคุมเรื่องของอาหารการกินการย่อยระบบย่อยในเรื่องของกระเพาะอาหารอย่างเดียวเรื่องอื่นไม่น่าจะมีปัญหานะครับถ้าเป็นสุภาพสตรีบ่งบอกถึงสถานะอาจจะมีโรคอ้วนเกิดขึ้นน้ำหนักอาจจะขึ้น3โล4โล5โลเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นต้องให้ระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับภาพโดยรวมแล้วเรื่องสุขภาพอาจารย์ให้ yes ครับ
ค่ะ ถัดมามาดูในของการปรับเปลี่ยนแก้ไขค่ะ
การปรับเปลี่ยนแก้ไข
ในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ
การปรับเปลี่ยนแก้ไขออกไพ่ The Sun นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เกิดขึ้นสิ่งใดที่คิดอยู่สถานการณ์ตอนนี้เรียนรู้ ในสิ่งที่ถูกต้องจริงๆแล้วเอามาใช้งานได้จริงๆทุกอย่างก็จะผ่านพ้นด้วยสติปัญญาของเราการลงทุนในสัปดาห์ต่อๆไปค่อนข้างที่จะดีขึ้นแน่นอนนะครับการกราฟที่มันตกลงไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีคำว่าตกลงไปอีกมันจะต้องพีคขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสถานการณ์ช่วงที่ตกเราต้องเก็บสถิติข้อมูลไว้นะครับสถานการณ์ต่างๆเพื่อเรียนรู้นะครับแล้วต่อไปก็จะประสบความสำเร็จเรื่องของการเงินจะมีการช่วยเหลือเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับภาพโดยรวมตอนนี้อาจารย์ให้โนครับผม
ค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ถัดมานะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารกันบ้างค่ะ ในด้านของการงานและการเงิน คนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
คนที่เกิดวันอังคารออกไพ่ The Moon นะครับหน้าที่การงานตอนนี้ต้องให้ระมัดระวังนะครับสถานการณ์คล้ายๆกับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับอาจจะมีเรื่องของสถานะของการพักผ่อนไม่เพียงพอสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยสู้ดีนักเรื่องของสถานการณ์เจรจาต่อรองไว้อย่างนี้แต่สุดท้ายมันมีการพลิกแพลงเกิดขึ้นมีการ เปลี่ยนแปลงสถานการณ์เกิดขึ้นสมมุติว่าเราตกลงที่ประมาณที่10สถานการณ์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเหลือ7เหลือ8เหลือ6อะไรประมาณนี้มันไม่ตรงตามที่เราต้องการนะครับเรื่องของการเงินต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกโกงถูกหลอกถูกเอาเปรียบเกิดขึ้นได้ถ้าในสัปดาห์หน้าจะมีการเซ็นเอกสารต่างๆต้องละไว้นะครับยังไม่ค่อยเหมาะสมแต่ถ้าเซ็นไปแล้วสถานการณ์มีโอกาสถูกหลอกลวงถูกโกงได้แน่นอนสภาพของการลงทุนในธุรกิจในสัปดาห์หน้าไม่เหมาะสำหรับคนวันอังคารและวันจันทร์นะครับ ตอนนี้อาจารย์ให้โนครับผม
ค่ะ ถัดมามาดูในด้านสุขภาพคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
สุขภาพตอนนี้ออกไพ่เดทด้วยนะครับสถานการณ์ค่อนข้างที่จะเครียดเรื่องของการงานการเงินไม่เหมาะสุขภาพจิตก็เลยตกสถานการณ์ค่อนข้างที่วิตกกังวลนะครับเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องของระบบภายในโรคความดันนะครับโรคเกี่ยวกับช่องท้องนะครับสถานการณ์เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับความเครียดเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพกายด้วยนะครับอาจารย์ให้โนเดี๋ยวอาจารย์จะหาหนทางการปรับเปลี่ยนให้ทั้งการงานการเงินและก็สุขภาพ1ใบนะครับ
ค่ะ
ออกไพ่ The Hermit นะครับบ่งบอกถึงสถานะเรื่องของการงานก่อนก็คือเราจะต้องศึกษาให้รู้จริงรู้แจ้งเห็นจริงถึงจะลงทุนนะครับสถานการณ์ถ้ารู้แจ้งไม่เห็นจริงสถานการณ์ให้หยุดไว้นะครับเรื่องของการเงินอาจจะต้องหยุดยุติเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยที่สิ้นเปลืองหรือการลงทุนทุกรูปแบบนะครับในสัปดาห์หน้าโดยฉับพลันนะครับเรื่องของสุขภาพ The Hermit บ่งบอกถึงการพบหมอการเข้าไปปรึกษาหมอเฉพาะทางเช่นอาจจะเรื่องของความเครียดก็อาจจะเป็นหมอ บำบัดนะครับเรื่องของสภาพจิตเรื่องของสถานะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของระบบภายในก็เป็นพวกหมอรักษาภายในนะครับต้องเชี่ยวชาญขึ้นไปภาพโดยรวมตอนนี้ถ้ามีการปรับเปลี่ยนมีการเฝ้านิดนึงนะครับมันก็จะผ่านพ้นได้ด้วยแน่นอนครับตอนนี้อาจารย์ให้โนครับ
ค่ะถัดมานะคะมาดูสำหรับคนที่เกิดวันพุธกันบ้างค่ะในด้านของการงานและการเงินคนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
คนที่เกิดวันพุธออกไพ่ The Empress นะครับบ่งบอกถึงไพ่พระราชินีเรื่องของการงานจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงให้การช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องของหน้าที่การงานเกิดขึ้นได้นะครับหรือสถานะของการลงทุนค่อนข้างที่จะดีนะครับลงทุนตอนนี้ในสัปดาห์หน้าถือว่า speed ได้เลย
อืม
100% เรื่องของการเงินก็บ่งบอกถึงค่อนข้างที่จะดีมีสภาวะความคล่องการปรับเปลี่ยนการลงทุนต่างๆถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับเรื่องของสถานการณ์เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับถ้าเป็นสุภาพบุรุษนะครับในที่เกิดวันพุธก็นารีเป็นช่วงที่นารีอุปถัมภ์เป็นช่วงที่เราเข้าหาผู้ใหญ่ที่เป็นสุภาพสตรีจะประสบความสำเร็จมากๆเลยอาจารย์ให้
ค่ะ
yes ครับ
ค่ะถัดมานะคะมาดูในด้านสุขภาพของคนที่เกิดวันพุธกันบ้างค่ะว่าในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
สุขภาพคนที่เกิดวันพุธนะครับงานดีเงินดีสถานการณ์ความสุขก็เกิดขึ้นนะครับดวงดาราแห่งความหวัง The Star เป็นเรื่องของสุขภาพค่อนข้างที่จะดีแต่ถ้าถามเรื่องของสุขภาพของ The Star บ่งบอกคือการเป็นหวัดคัดจมูกเรื่องของสถานะของของเหลวในร่างกายเกิดขึ้นนะครับสภาวะตรงนี้ต้องให้เราระมัดระวังแต่ภาพโดยรวมแล้วอาจารย์ให้ yes ครับ
ค่ะผ่านไปแล้วนะคะ3วันถัดมานะคะเป็นวันพฤหัสบดีค่ะมาดูกันว่าการงานและการเงินของคนที่เกิดวันพฤหัสในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
การงานนะครับออกไพ่แฮงแมนลักษณะคล้ายๆกันกับคนวันจันทร์นะครับของวันพฤหัสเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะมีเรื่องของสถานะของการคิดการอ่านการทบทวนหรือไม่ยอมรับในสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่นะครับตอนนี้อาจจะต้องทำตัวเป็นกลางนะครับพยายามมุมมองต่างๆที่เปลี่ยนทัศนคติการมองอาจจะดูทำให้เราเบื่อเซ็งๆเกิดขึ้นได้นะครับเรื่องของการงานการลงทุนไม่เหมาะสมนะครับช่วงนี้อาจจะต้องคิดไตร่ตรอง
ค่ะ
สิ่งที่ถูกต้องสำหรับเรามากที่สุดนะครับเรื่องของการเงินก็อาจมีการติดขัดสภาวะการจับจ่ายใช้สอยที่สูงขึ้นทำให้เรามีสภาวะค่อนข้างที่จะฝืดเคืองนะครับภาพโดยรวมและอาจารย์ให้โนครับ
ค่ะมาดูในด้านสุขภาพของคนที่เกิดวันพฤหัสในสัปดาห์หน้ากันบ้างนะคะ
พฤหัสบ่งบอกถึง Temperance นะครับเรื่องของการงานการเงินมีปัญหาเรื่องของสุขภาพก็เรื่องของการวิงเวียนศีรษะการคิดมากการวิตกกังวลจนเกินไปการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเรื่องของร่างกายนะครับอาจจะมีเรื่องของสถานะของการวิงเวียนศีรษะเรื่องของสถานะของของเหลวในร่างกายระบบท้องเสียอะไรเกิดขึ้นตอนนี้ให้หลีกเลี่ยง สถานะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการคมนาคมทางน้ำหรือกีฬาทางน้ำทุกประเภทนะครับภาพโดยรวม อาจารย์ให้โนครับ
ค่ะมาดูถึงการปรับเปลี่ยนแก้ไขนะคะของคนที่เกิดวันพฤหัสกันบ้างค่ะ
การปรับเปลี่ยนแก้ไขง่ายมากนะครับดวงดาราแห่งความหวังเดอะสตาร์คิดดีทำดีปฏิบัติดีคิดชอบทำชอบปฏิบัติชอบสิ่งใดที่คิดแล้วไม่ดีให้ลุกหนีเรื่องของหน้าที่การงานให้ปล่อยวางเรื่องของการเงินให้หยุดชะงักของเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพกายก็คือต้องพยายามคิดบวกเข้าไว้นะครับหากิจกรรม activity อย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำการว่ายน้ำการไปทะเลเที่ยวทะเลต่างๆยังไม่เหมาะสมนะครับ พยายามทำบุญอาจารย์เน้นให้เรื่องของการทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาสถานการณ์ต่างๆสถานการณ์ก็จะดีขึ้นแน่นอนตอนนี้การงานการเงินต้องพักไว้นิดนึงนะครับภาพโดยรวมแล้วตอนนี้อาจารย์ให้โนครับ
ค่ะถัดมาค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์กันบ้างนะคะมาดูในเรื่องของการงานและการเงินคนที่เกิดวันศุกร์ว่าในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
การงานการเงินของคนที่เกิดวันศุกร์ออกไพ่ The Fool นะครับบ่งบอกถึงสถานะการงานตอนนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับไม่เด่นไม่ดังไม่มีอะไรที่ติดขัดหรือมีปัญหาเกิดขึ้นสถานการณ์จะชิลชิลทำไปสบายๆสถานการณ์ไม่มีอะไรคืบหน้าเรื่องของการลงทุนสามารถลงทุนได้ไหม The Fool ก็อาจจะพอลงทุนได้แต่ให้ค่อยเป็นค่อยไปนะครับแต่สถานการณ์สิ่งใดที่คิดในสัปดาห์นี้อาจจะต้อง speed ขึ้นมาให้เร็วขึ้นเพราะ The Fool มันชิลเกินไปมันอาจจะดินพอกหางหมูได้สถานการณ์ความสำเร็จมันต้องได้มาจากความวางแผนและก็การกระตือรือร้นของเรานะครับเรื่องของการเงินตอนนี้สามารถไปได้เรื่อยๆนะครับไม่ติดขัดอะไรนะครับก็คงสถานการณ์อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยด้วยเป็นภาพโดยรวมแล้วอาจารย์ให้ ออกครับผม
ค่ะมาดูในด้านสุขภาพคนที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์หน้ากันบ้างนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
สุขภาพออกไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคลาภนะครับบ่งบอกถึงสิ่งแวดล้อมค่อนข้างที่สบายๆ The Fool เนี่ยเป็นอะไรที่ชิลมากหน้าที่การงานการเงิน สุขภาพจิตสุขภาพกายก็ค่อนข้างที่จะดี Wheel of Fortune ถือว่าเป็นอยู่สุขสบายนะครับอาจจะมีบ้างก็คือการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายทางนั้นเล็กๆน้อยๆอย่างอื่นไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอาจจะมีอาการปวดหลังนิดหน่อยนวดก็หายนะครับพักผ่อนให้เพียงพอเท่านั้นเองภาพโดยรวมและการเงินการงานสุขภาพอาจารย์ให้ yes ครับ
ค่ะถัดมานะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะมาดูในด้านของการงานและการเงินคนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
การงานคนที่เกิดวันเสาร์นะครับบ่งบอกคือ Wheel of Fortune นะครับหน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จนะครับจะมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นมีการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นได้นะครับค่อนข้างที่จะดีเรื่องของการงานการลงทุนถือว่าลงทุนได้เหมาะสมแน่นอนนะครับถ้าท่านใดที่ทำเกี่ยวกับด้านอสังหาบ่งบอกได้เลยว่าที่ดินเหมาะมากเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางการพิธีกรรมต่างๆถ้าทำให้ถูกต้องจะเฮงจะรวยมากเลยในสัปดาห์หน้าสามารถ speed ทำได้เลยเรื่องของการลงทุนลงทุนได้ 100% แน่นอนนะครับเราจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ลงทุนหรือสถานการณ์การศึกษาอะไรต่างๆต่อถือว่าทำได้เช่นเดียวกันนะครับภาพโดยรวมแล้วการงานการเงินอาจารย์ให้ yes ครับ
ค่ะมาดูในด้านสุขภาพกันบ้างนะคะของคนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
คนที่เกิดวันเสาร์ออกไพ่ Strength นะครับบ่งบอกถึงสถานะสุขภาพ อาจจะเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอการทำงาน 7 วันเนี่ยอาจจะทำแบบประมาณ 6 วันครึ่งสถานการณ์ต้องระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีอาการปวดเมื่อยมีการล้าเกิดขึ้นได้จากกระดูกสันหลังเอียงไปทางด้านขวาสถานการณ์หลีกเลี่ยงการใช้ยานะครับยาพาราเซตามอลยาแก้ปวดต่างๆแต่ทำให้สภาวะการทำงานของไตมันหนักทำให้สถานะของการปวดหลังบ่าไหล่และต้นคอเกิดขึ้นได้นะครับภาพโดยรวมสุขภาพถือว่าไม่เลวร้ายอาจารย์ให้ yes ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขของคนที่เกิดวันเสาร์ใช่ไหมคะ
ไม่มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขเลยครับผม
ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ในด้านของการงานและการเงินคนที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
การงานการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์บ่งบอกถึงสถานะการงานจะมีโอกาสได้งานเกิดขึ้นถ้าคนที่ว่างงานนะครับจะมีโอกาสสมัครงานมีการเรียกตัวสอบสัมภาษณ์มีการอนุมัติเกิดขึ้นได้แน่นอน 100% การลงทุนถือว่าลงทุนได้ในการจดทะเบียนบริษัทเปิดบริษัทใหม่นะครับการจดบริกรสนธิหรือการแบ่งหุ้นอัตราส่วนต่างๆหรือเข้ามหาชนเลยก็ยังได้นะครับสถานการณ์ค่อนข้างที่ดี
ค่ะ
100% การลงทุนการเงินถือว่าค่อนข้างที่ดีจะมีการช่วยเหลือมีการอนุมัติเกิดขึ้นหรือสภาวะของการกู้กับสถาบันทางการเงินก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันแต่ทั้งการงานและการเงินต้องให้ระมัดระวัง justice เกี่ยวข้องเกี่ยวกันกับเรื่องของเอกสารต่างๆสิ่งที่ได้มาต้องได้มาโดยยุติธรรมสิ่งที่เสียไปต้องเสียไปโดยที่ควรที่จะเสียเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตรงนี้อาจจะต้องชั่งใจนิดนึงและเน้นให้คุณธรรมนำทางนะครับก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนอาจารย์ให้
ค่ะ
yes ครับ
ค่ะมาดูในด้านสุขภาพของคนที่เกิดวันอาทิตย์บ้างนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
คนที่เกิดวันอาทิตย์ออกไพ่ The Emperor ไพ่พระราชานะครับบ่งบอกถึงสุขภาพ The Emperor นี่ค่อนข้างที่จะดี 100% นะครับแข็งแรงประสบความสำเร็จแน่นอนแต่สุขภาพเขามักจะมีปัญหาด้านของศีรษะเรื่องของสถานะของความดันเกิดขึ้นการวิงเวียนศีรษะการปวดหัวและที่สำคัญ The Emperor คือต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุทางศีรษะหัวแตกหัวโนเดินชนประตูอย่างเงี้ยของหล่นใส่อะไรประมาณนี้อาจจะเพราะสถานการณ์คิดเบลอๆจนไม่ระมัดระวังนะครับสถานการณ์ภาพโดยรวมทั้งการงานการเงินและสุขภาพอาจารย์ให้ yes ครับ
ค่ะมาสรุปนะคะนี่ก็คือภาพโดยรวมนะคะในเรื่องของ Life Tarot ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินสุขภาพของคนที่เกิดทั้ง 7 วันในสัปดาห์หน้านะคะก็ตั้งแต่วันที่
ครับ
15 ขอประทานโทษค่ะ 19 ถึง 25 สิงหาคมนั่นเอง เพื่อรู้ไว้ก็เป็นการปรับเปลี่ยนแก้ไขในชีวิตได้
ครับให้รู้ไว้เป็นแนวทางในการชี้นำชี้แนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่ที่ตัวเรานะในเรื่องของสถานการณ์เราจะขึ้นทางด่วนเราก็ต้องดูว่าเราจะไปเส้นไหนไปดาวคะนองหรือไปบางนาตราดถ้าเราจะไปดาวคะนองบางนาตราดใช้เส้นทางเดียวกันมันก็ต้องมีทางแยกเพราะฉะนั้นสถานการณ์เราต้องวางแผนในการขับรถจะเข้าเลนซ้ายหรือเลนขวาตรงนี้เป็นแค่ป้ายชี้นำบ่งบอกว่าถ้าจะไปดาวคะนองต้องไปทางขวาถ้าจะไปบางนาต้องไปทางซ้ายเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อาจจะฟังไม่ทันค่ะก็สามารถที่จะไปฟังย้อนหลังดูย้อนหลังได้นะคะเราจะลงไว้ทางแฟนเพจบอยยานเดช Yes or No นะคะเดี๋ยวขึ้นอยู่ด้านล่างคุณผู้ชมก็สามารถที่จะกดไลค์นะคะรวมถึง ไปฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Love Tarot Life Tarot ประจำแต่ละสัปดาห์ รวมถึงพูดคุยกับอาจารย์บอยยานเดชผ่าน
ครับ
ทางแฟนเพจก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารจากโอมเทวาลัยด้วยเช่นเดียวกัน
ก็ให้ทุกท่านได้ทราบกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับอย่างตอนนี้ก็จะมีเรื่องของเซอร์ไพรส์งานเซอร์ไพรส์ท่านกุรุจีดรมายังไม่ได้บอกพอดีเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสได้ประชุมกับท่านนะครับท่านบอกว่าจะมีภายในเดือนนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ
ทางอาจารย์ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าคืออะไรนะครับผม
จะเซอร์ไพรส์ยังไงนะคะ คุณผู้ชมต้องติดตามให้ได้ค่ะอย่างเช่นเคย
ครับก็ที่แฟนเพจได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แฟนเพจบอยยานเดช Yes or No นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นอยู่ด้านล่าง คุณผู้ชมอย่าลืมไปกดไลค์กัน อย่างวันนี้นะคะ ก็วันเป็นวันดีๆ วันพฤหัสบดีนี้นะคะ
ครับ
ก็จะมีการสวดมันตรามหาบำบัดเป็นประจำอยู่แล้วที่อมเทวไลย เริ่มตั้งแต่ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ก็เรียนเชิญคุณผู้ชมนะคะ ที่อาจจะเคยไปแล้วหรือยังไม่เคยไปลองแวะเวียนไปแล้วคุณผู้ชมจะติดใจค่ะ เพราะญาติธรรมที่นั่นคือเราอยู่กันแบบครอบครัวนะคะก็จะมีการต้อนรับที่อบอุ่นนะคะ
ครับ
รวมทั้ง ไปนะคะ บางคนไปครั้งแรกกลัวเอ้ยยังไงจะสวดมนต์ไม่ได้
กลัวจะสวดมนต์ไม่ได้กลัวจะพูดไม่ได้แต่สถานการณ์พอไปแล้วกลับพูดได้บางคนสวดมนต์แล้วขนลุกเลยนะครับ
ค่ะ และสำหรับนอกจากนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ที่อยากดูไพ่ยิปซีพยากรณ์บำบัดเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์บอยยานเดช Yes or No นี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อไปได้ค่ะ ต้องสำรองที่นั่งนะคะ
ครับ
ทางหมายเลขโทรศัพท์ 025707000 นั่นเองค่ะ ก็จะมีการสอบถามวันเดือนปีเกิดชื่อนะคะ พร้อม บุ๊กเวลานะคะ
ก็จะมีการดู
เพราะ
Celtic Cross นะครับแล้วก็ดู
ใช่
yes or no ก็ใช้เวลาประมาณเกือบ2ชั่วโมงในแต่ละท่านนะครับก็จะเป็นห้อง VIP ดูสถานการณ์ต่างๆถ้า
ค่ะ
ที่ยังไม่รู้ก็สามารถโทรไปสอบถามได้เส้นทางที่จะมาสวดมนต์ในวันนี้เดียน้องเดียและก็อาจารย์บอยนะครับวันนี้ก็จะไปร่วมสวดมนต์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม
ร่วมสวดมนต์ด้วย ค่ะ ยังไงก็เรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ ต้องบอกแล้วก็ประชาสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งค่ะ ส่งทิ้งท้ายแล้วก็คือกำไรเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่1 คุณผู้ชมต้องฟังรอบนี้ดีๆนะคะ เพราะว่าคำถามท้ายประจำสัปดาห์ประจำวันนี้นะคะ
ครับ
ก็จะอยู่ในกำไรเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่1นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเตรียมตัวไปตอบได้ทางแฟนเพจบอยยานเดชนะคะ
ครับ
ค่ะกำไรเศรษฐีมหาเฮงรุ่นที่1ค่ะ ที่จัดทำโดยกูรูจีดร.ไมล์นะคะทำการปลุกเสกนะคะ ข้ามปีมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ รวมก็คือ1ปีเสก7วาระค่ะ โดยเสกอยู่ที่เมืองซิมาลานะคะ ประเทศอินเดียนะคะ โดยพราหมณ์ผู้เรืองเวทนะคะ ซึ่งมีรุ่นชื่อรุ่นนะคะว่าเก่งรวยเฮงสมบูรณ์ เพราะจะดึงดูดสรรพสิ่งมงคลนะคะ เข้าสู่ชีวิตเราค่ะ ทำให้ทำกิจการงานใด ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการงานครอบครัว การค้าขายก็ราบรื่นเหมือนมีครูบาอาจารย์นะคะ อยู่ข้างๆนั่นเองนะคะ
ครับ
ราคาที่บูชาตอนนี้นะคะ อยู่ที่ 599 บาทเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจนะคะ บูชาทำบุญก็สามารถติดต่อได้ค่ะ ทางหมายเลขโทรศัพท์ 61129 นั่นเองค่ะ ก็ยังไงก็สำหรับคุณผู้ชมก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ
ครับติดต่อมาได้
ค่ะ และสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ ที่ทำให้คุณผู้ชมร่วมสนุกตอบได้ทางแฟนเพจบอยยานเดช Yes or No คืออะไรคะอาจารย์บอย
ก็กำไรมหาเฮงนี่นะครับว่าปลุกเสกที่ประเทศอินเดียแต่อยากจะรู้ว่าที่เมืองอะไร
เมืองอะไร
นะครับ
น่าไม่ยากเลยนะคะถ้าอยากรู้แค่ไปติดตามนะคะ
ไม่ยากเลย
ทางแฟนเพจบอยยานเดช Yes or No เนี่ยก็จะมีรายละเอียดนะคะ เดียแอบใบ้นะคะว่ามีรายละเอียดได้ชัดเจนมาก
คำถามก็คือคำตอบ <laughs> นะครับว่าสถานการณ์นี้อาจจะต้องแย่งกันและอาจารย์ก็จะ
<laughs>
ผู้โชคดีคัดเลือกมานะครับก็จะมาดูไพ่ Celtic Cross ในสัปดาห์หน้าให้ นะครับ
ใช่ค่ะ ต้องบอกนะคะในการตอบคุณผู้ชมนะคะ เพียงตอบคำถามนะคะ พิมพ์คำถามชื่อวันเดือนปีเกิดนะคะ รวมถึงอายุของท่านนะคะ เท่านี้ละค่ะง่ายๆ ผู้ที่สอบถูกเป็นท่านแรก เราก็จะนำดวงของท่านนะคะ มาดูไพ่แบบ Celtic Cross ผ่านรายการ Yes or No ในวันพฤหัสหน้านั่นเอง
ครับผม
แต่วันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ กับรายการ Yes or No กับอาจารย์บอยยานเดชไพ่ยิปซีพยากรณ์บำบัดพลังจิตสองกรรมค่ะ และวันนี้นะคะ เดียและอาจารย์บอยยานเดชต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ